มีช่องชำระเงินด่วนด้วยตัวเองแล้วนะคะ ในห้าง central เดี๋ยวเราจะลองเล่นดูนะคะ เล่นยังไงอ่ะ เฮ้ยตรงนี้มีใช้บัตรได้ด้วย เอคา เดี๋ยวเราจะลองใช้ เป็นบัตรเครดิตดีกว่านะ บัตรเครดิตก็ดีมันจะได้ไม่ต้องทอนตังค์ มีช่องรับเหรียญด้วยค่ะ อ่าตรงนี้ สัมผัสเพื่อเริ่มต้น
รูดหรือสแกนบัตรสมาชิก The One Card หากไม่ได้นำบัตรสมาชิกมา
อ้าว
ท่านสามารถกดหมายเลขโทรศัพท์แทนได้ หรือหากไม่ได้เป็นสมาชิก The One Card กดปุ่มไม่ได้เป็นสมาชิก
บัตรสมาชิกไม่ได้เอามากดปุ่มได้นะคะ นี่ขึ้นชื่อมาแล้วตกลง
สแกนสินค้า
สแกนสินค้า
แล้วนำไปวางที่จุดวางสินค้า กรุณาวางสินค้าลงบนจุดวาง สแกนสินค้า
สแกนเสร็จแล้วก็วางตรงนี้นะจ๊ะ
แล้วนำไปวางที่จุดวางสินค้า สแกนสินค้า แล้วนำไปวางที่จุดวางสินค้า กรุณาวางสินค้าลงบนจุดวาง
นี่เขาก็จะบอกว่าข้าวแสนดีนะคะ
สแกนสินค้า แล้วนำไปวางที่จุดวางสินค้า
ต่อไปก็เป็นโยเกิร์ต
กรณีเป็นสินค้าอา
เขาก็จะบอกว่าดัชชี่รสธรรมชาตินะคะ
หาร วางที่จุดวางสินค้า กรณีเป็นสินค้าอาหารสด ให้ท่านชั่งน้ำหนักก่อนนำมาชำระเงินที่เครื่อง กรุณาวางสินค้าลงบน สแกนสินค้า แล้วนำไปวางที่ กรุ สแกนสินค้า กรุณาวาง
โอเค
สแกนสินค้า แล้วนำไปวางที่จุดวางสินค้า
เสร็จเรียบร้อยแล้วสี่ร้อยสามสี่ร้อยสี่สิบสาม บาท
กรณี
กดชำระเงิน
สำหรับการชำระเงิน
เป็นบัตรเครดิต
กรุณาสอดหรือรูดบัตรเครดิตที่เครื่องชำระเงิน
นะคะ แล้วเราก็เอาอันนี้กดใส่เข้าไปนะคะ แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ นี่ออกมาแล้ว ชำระเรียบร้อย ง่ายดาย
กรุณารับใบเสร็จและสินค้า
ว้าว เรียบร้อย ง่ายไหมทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบาย หุ่นยนต์
โทรศัพท์แทนได้
แล้วเราก็ขนสินค้าลงตะกร้าเราได้แล้วนะครับ
สแกนสินค้า
เฮ้ย เจ๋งปะล่ะ มนุษย์ไม่ต้องใช้นะคะ ใช้ตัวเองนั่นแหละค่ะ ไปบึ้มกลับบ้าน บ้านเลยจ้ากลับบ้านเลยจ้าเฮ้ยโทษค่ะ ไม่ยากเลยสนุกดี ไปแล้ว บ๊ายบาย